สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง เช้านี้เราก็จะมาเก็บผักบุ้งแก้วนะคะ มาตัดผักบุ้งแก้ว ไปแกงส้มกระดูกหมูเนาะ กระดูกซี่โครงหมูค่ะ <coughs> เช้านี้กูรูเสียงแหบอีกแล้ว แถวนี้มันมีแต่ฝุ่นละอองเนาะ เพราะว่าเขาเผาไร่เผาอะไรกัน มันมีสวนอ้อยสวนอะไรอย่างนี้ค่ะ เช้ามาแล้ว <coughs> เสียงจะแหบมากเลย มันอึดอัดยังไงก็ไม่รู้ค่ะ <coughs> เหมือนจะมีเสลดติดคอเราอยู่ตลอดเวลานะคะ นี่ค่ะ ผักบุ้งแก้วของเรา เราเก็บขายประจำนะคะ ตั้งแต่เราปลูกตอนนั้นน่ะ ก็ได้เงินกับมันไปหลายบาทเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ผักบุ้งแก้ว เดี๋ยวเราจะเก็บไปแกงส้มกระดูกหมู จะเก็บอย่างละหน่อยละหน่อยเนาะ เมื่อกี้เราเก็บผักกูดมาก็ได้ขนาดนี้ค่ะ ผักกูด ผักกูดเราเก็บมันบ่อย มันก็เลยไม่ค่อยจะมียอดให้เราเนาะ แต่มันก็จะเป็นยอดสวยๆนะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้ยอดมันไหม้เพราะมันแล้งเนาะ ฝนมันไม่ตก พอฝนไม่ตก ใบผักกูดก็จะไหม้นะคะ พี่น้องจ๋า นี่ค่ะทุกคน ผักกูดของกูรูนะคะ ยอดมันก็สวยอยู่นะคะ แต่มันถูกแดดเผา เพราะในสวนเรามันไม่ค่อยจะมีร่มต้นไม้ใหญ่เนาะ เราอยู่ได้ไม่นาน ต้นไม้มันก็มีอยู่แต่มันก็ยังไม่โตเนาะ มันก็จะคุมป่าผักกูดไม่ได้อย่างเงี้ย นี่ค่ะ ยอดสวยๆ เดี๋ยวกูรูจะเอาไปแกงส้มกระดูกหมูนะคะ ก็มีผักกูดนะคะ ที่เก็บแล้ว และเดี๋ยวก็จะเก็บผักบุ้ง ผักบุ้งแก้วนะคะ จะเก็บแต่ยอดสวยๆ มันไปแกงเนาะ ไปแกงส้มเนาะ นี่ค่ะ ยอดกำลังงาม ยอดกำลังน่ากินเลยนะคะเนี่ย พี่น้องจ๋าเนี่ย ยอดกำลังงามน่ากินเลย อยากให้ฝนมันตกเยอะๆนะ ฝนมันก็ไม่ค่อยตกนะคะ มันมาเหมือนกัน เขาว่าฝนจะตก ฝนจะตก มันมาแล้ว มันก็ผ่านบ้านกูรูไปเนาะ มันผ่านที่ มันไปตกที่อื่นเยอะ นี่ค่ะ ยอดผักบุ้งแก้ว เดี๋ยวเราจะเก็บนะคะ เมื่อคืนนี้ฝนก็ตกมาหน่อยนึง แต่ตกไม่เยอะ แต่ตกที่อื่นนะเยอะ อันนี้แปลงผักของกูรูเพิ่งจะปลูกนะคะ นี่ค่ะ ใบมันนี่ไหม้หมดเลย ปลูกใหม่ๆ กูรูก็เอาผ้าสแลนนั้นนะคะ คลุมมันไว้ ถ้าไม่คลุมไว้มันก็จะไม่เป็นแบบนี้นะคะ มันคงตายหมดแล้วค่ะ มันร้อนมากเลย อากาศร้อนมากจนเราต้องซื้อน้ำ เอาน้ำแข็งมาใส่ในถังอาบน้ำของเราเลยล่ะค่ะ มันร้อนมากจริงๆ น้ำนี่เอาลวกไก่ยังถอนขนได้เลยนะคะ ร้อนจริงๆ นี่เดี๋ยวเราก็จะเก็บยอดผักบุ้งสวยๆไปแกงเนาะ เมื่อคืนนี้ลมแรง ค้างบวบเราล้มเลย ดูก่อน ดูก่อน ดูสิคะเนี่ย ผักที่กูรูปลูก มะม่วงมันร่วงเนาะ ร่วงหล่นเยอะนะคะ นี่ เป็นมะม่วงของเพื่อนบ้านเรากินไม่ไหวเลย กินไม่หวาดไม่ไหว เก็บไปทีเยอะแยะ นี่ค่ะ เป็นมะม่วงของเพื่อนบ้านเนาะ ลูกดกมากเลยนะคะ ขนาดมันร่วงมาก็เยอะแล้ว มันก็จะร่วงมาในสวนเลยเนาะ กูรูก็ได้เก็บกินตลอดเลย มะม่วงค่ะ มะม่วงสุก ลมเมื่อคืนนี้มันก็หล่นลงมาเนาะ ร่วงลงมานะพี่น้องจ้าเนี่ย สวยๆนะคะ ไม่มีแมงอะไรเจาะเลยล่ะค่ะ กูรูเก็บไปกินทุกวัน แล้วก็หวานหวานนะคะ มันเป็นมะม่วงแรดเนาะ มันเป็นมะม่วงแรด มันก็จะมีหน่อแรดออกมาแบบนี้นะคะ หวานมากๆเลยนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวกูรูก็จะเก็บอีก เก็บทุกวัน เจ้าของเขาไม่หวงค่ะ เขามีหลายต้น เขาบอกให้กูรูเก็บกิน ตั้งแต่มันลูกดิบๆนั่นแล้วล่ะ ตั้งแต่มันยังไม่สุกอะ เราก็ได้กินประจำเลยนะคะ นี่ค่ะ มะม่วงแรด หวานมากเลย น้ำดอกไม้ยังว่าเปรี้ยวนะคะ แต่อันนี้หวานอย่างกับน้ำตาล ถ้าคนเป็นเบาหวานนี่ กินลูกหนึ่งนี่คงเข้าโรงพยาบาลเลยนะคะ มะม่วงนี้มันจะหวานมากๆ หวานอร่อยหอมด้วย นี่ค่ะ กูรูกินทุกวัน เก็บทุกวัน ค้างบวบของเรา ล้มแล้ว ลมแรงเมื่อคืนนี้ แค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนพี่น้อง กูรูจะเก็บผักบุ้งไปแกงส้มก่อนนะคะ แกงส้มกระดูกหมูเนาะ เก็บผักบุ้งเสร็จก็จะไปเก็บยอดมันเทศสักหน่อย อย่างละหน่อยละหน่อยแกงรวมกันเนาะ จะมียอดมันเทศนะคะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ แล้วก็ผักกูดนะคะ ผักบุ้งนะคะ จะไปแกงส้ม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ ทั้ง FC ใหม่ FC เก่า เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของกูรูด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขที่เข้ามาชมค่ะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ